การเข้าตรวจสุขภาพจิตนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อลูกที่เรารับเลี้ยงมา
อยากมีบุตรเพราะว่าเราก็เห็นเพื่อนเพื่อนของเราเริ่มทยอยมีลูกกันแล้วแล้วเรากับแฟนก็คบกันมานานแล้วเราก็เลยมีความคิดที่อยากจะมีค่ะ
ปัจจุบัน การรับเลี้ยงบุตรโดยคู่รัก LGBTQ+ กำลังเป็นเรื่องที่ได้รับการสนับสนุนและยอมรับมากขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก อย่างไรก็ตาม ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญในบางประเทศและสังคมที่ยังไม่ยอมรับอย่างเต็มที่ ทางด้านกฎหมายก็จะแตกต่างกันไปแต่ละประเทศหรือแต่ละรัฐ บางประเทศอนุญาตให้คู่รัก LGBTQ+ รับเลี้ยงดูบุตรได้เท่ากับคู่เพศตรงข้าม ขณะที่บางประเทศอนุญาตเฉพาะการรับเลี้ยงบุตรโดยบุคคลเดี่ยวเท่านั้น และการยอมรับทางสังคมในแต่ละประเทศสำหรับด้านการรับเลี้ยงดูบุตรโดยเพศเดียวกันเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายและเป็นที่ยอมรับ ส่วนในบางประเทศอาจยังมีข้อจำกัดหรือไม่ยอมรับ อย่างไรก็ตาม การรับเลี้ยงบุตรโดยคู่รัก LGBTQ+ ในปัจจุบันมีความก้าวหน้าในหลายประเทศ แต่ยังมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ ทั้งในแง่ของกฎหมายและการยอมรับทางสังคม การสร้างความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน จะช่วยให้คู่รัก LGBTQ+ สามารถสร้างครอบครัวและดูแลบุตรบุญธรรมได้อย่างราบรื่นและเป็นธรรม
สวัสดีครับ ผมนายอัครเดช อินพุ่ม มาจากมูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศครับ
LGBTQ สามารถมีบุตรบุญธรรมได้หรือไม่
สามารถมีได้ครับ ทั้งทางเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการทำเด็กหลอดแก้ว หรือการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูก หรือว่าการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมโดยการรับเด็กจากสถานสงเคราะห์ หรือจากครอบครัวอื่นที่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ แต่ต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกและประเมินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ขั้นตอนการรับบุตรบุญธรรมมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
1 คือยื่นข้อเสนอครับ 2. รอตรวจประวัติอาชญากรรม 3. ตรวจสุขภาพจิตครับ และสุดท้ายคือสืบประวัติข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้รับบุตรบุญธรรมครับ
องค์กรหรือหน่วยงานใดบ้างที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและป้องกันสิทธิของกลุ่ม LGBT ในการรับบุตร
ที่จริงก็มีหลายองค์กรเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเกี่ยวกับการรับเลี้ยงบุตรในประเทศไทย รวมถึงการตรวจสอบความเหมาะสมของบุคคลหรือครอบครัวที่ต้องการรับเลี้ยงบุตร กรมกิจการเด็กและเยาวชน ดูแลเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิภาพของเด็กที่ถูกรับเลี้ยง หรือมูลนิธิอย่างที่ผมอยู่มูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศ โดยมูลนิธินี้มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศครับ รวมถึงสนับสนุนสิทธิของชุมชน LGBTQ+ หรือสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย สมาคมนี้ทำงานเพื่อสนับสนุนสิทธิของชุมชน LGBTQ+ โดยมีการให้คำปรึกษาและสนับสนุนในเรื่องของการมีบุตรและการสร้างครอบครัวครับ
สวัสดีค่ะมนทาเกิดทองคำค่ะ
LGBTQ+ สามารถมีบุตรบุญธรรมได้หรือไม่
สามารถมีได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็เปิดกว้างเกี่ยวกับกลุ่มคน LGBT มากขึ้นค่ะ
ทำไมถึงอยากมีบุตร
อยากมีบุตรเพราะว่าเราก็เห็นเพื่อนเพื่อนของเราเริ่มทยอยมีลูกกันแล้วแล้วเรากับแฟนก็คบกันมานานแล้วเราก็เลยมีความคิดที่อยากจะมีค่ะ
สวัสดีค่ะ จิรสิทธิ์พุ่มพยุง ผู้ปกครองของน้องหมีภู
LGBT สามารถมีบุตรบุญธรรมได้หรือไม่
มีได้ค่ะ
ทำไมถึงอยากมีบุตร
โดยส่วนตัวเรานะคะ ด้วยความที่เราก็ มีอายุมากแล้ว แล้วก็คือเหมือนแฟน ก็อยากมีลูกอยากมีกับครอบครัวด้วยค่ะ ก็เลยอยากมีรับเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ค่ะ
การรับบุตรบุญธรรมมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
ก็ที่ไปรับมานะคะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือยื่นข้อเสนอค่ะ ยื่นข้อเสนอกับหน่วยงานค่ะ และสองนะคะรอตรวจประวัติค่ะ เช่นประวัติอาชญากรรมว่าเรามีประวัติการทำร้ายหรือว่าขโมย หรือว่าการติดคุกหรือเปล่าค่ะ และต่อมานะคะ การตรวจสุขภาพจิตค่ะ การเข้าตรวจสุขภาพจิตนี่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อลูกที่เรารับเลี้ยงมา และสุดท้ายเลยนะคะ สืบประวัติค่ะ สืบประวัติเกี่ยวกับคนที่รับเลี้ยงค่ะ อย่างตัวเรานะคะก็ได้ โดนสืบประวัติมาคร่าวๆ และก็สามารถมี รับเลี้ยงบุตรบุญธรรมได้ค่ะ
มีการเตรียมตัวและปรับตัวในการเป็นพ่อแม่อย่างไร
สำหรับเรานะคะก็คือต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมค่ะ นอกจากจิตใจแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมพวก เงินทองเพื่อ การรับเลี้ยงหรือว่าอนาคตของลูกเราที่จะรับเลี้ยงอะค่ะว่าจะพอมีกินมีใช้ในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าการรับเลี้ยงลูกอะค่ะ มันไม่ใช่แค่1หรือ2แต่ว่ามันต้องคิดไปถึง3หรือ4หรืออนาคตค่ะ
ผลกระทบระยะยาวต่อจิตใจเด็กเมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้น จะมีการกล่าวหาว่าล้อเลียนทางคำพูด มีการรับมือต่อผลกระทบนี้อย่างไร
ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า สังคมไทยมันเป็นสังคมที่โดนบูลลี่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น LGBT LGBTQ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ถ้าการรับมือค่ะ เราคิดว่าเราต้องสั่งสอนตั้งแต่เขาเด็กๆค่ะว่าให้สู้กับความคิดจัดการกระบวนการความคิดของตัวเอง ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีอะไรประมาณนี้ค่ะ